สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสารคดี T-POP รายการที่จะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับศิลปิน T-POP มากยิ่งขึ้น และสำหรับวันนี้ครับ เราจะมาต่อกันที่เรื่องราวของสาวๆวง 4EVE
Bow bow yeah. Bow bow yeah.
โดยในครั้งที่แล้วเราได้เล่าเรื่องราวคร่าวๆไปแล้วว่า 4EVE มีที่มาที่ไปอย่างไร กว่าจะได้เดบิวต์มาเป็น 4EVE ซึ่งทางเราได้ให้รายละเอียดไว้ถึงตอนที่น้องๆได้เดบิวต์เท่านั้น และในครั้งนี้เราจะพาทุกคนมาดูกันว่า หลังจากสาวๆวง 4EVE ได้เดบิวต์ไปแล้ว เกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรขึ้นกับน้องๆบ้าง ทำไมพวกเธอเหล่านี้จึงเติบโตในวงการเพลงของบ้านเราได้รวดเร็วขนาดนี้ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็ มาเริ่มกันเลยครับ เหตุการณ์สำคัญอย่างแรกของวง 4EVE ที่สำคัญมากๆ ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือการปล่อยซิงเกิลเดบิวต์ของวง 4EVE อย่างเพลงอู้ลาล่าที่เราเคยบอกไปในครั้งที่แล้วว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ 4EVE นั้นเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น จากทั้งความน่ารัก ความสามารถ และงานโปรดักชันที่ยิ่งใหญ่อลังการ และทุกคนเคยสงสัยกันไหมล่ะครับว่าทำไมค่ายถึงกล้าที่จะเสี่ยงในการลงทุนให้ขนาดนี้กับวงที่เพิ่งจะเริ่มต้นอย่าง 4EVE
4EVE. Make your heart goes boom.
ทุกอย่างเริ่มต้นจากการที่ผู้บริหารของทางค่าย XOXO Entertainment ค่ายต้นสังกัดของ 4EVE มีความคิดว่าจริงๆ แล้วในปัจจุบันเรามีพื้นที่ใกล้เคียงกัน ในการที่จะแสดงผลงานต่างๆ ให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็น ซึ่งพื้นที่ที่ว่านี้ก็คือโลกออนไลน์นั่นเองครับ นั่นจึงทำให้เรามองเห็นโอกาสที่เราจะพาศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง 4EVE มาโลดแล่นโชว์ผลงานได้ แต่ถึงอย่างนั้นแม้จะมองว่าเราทุกคนมีพื้นที่ใกล้เคียงกันบนโลกออนไลน์ แต่สิ่งที่ทำให้การสร้างศิลปินประเภทเกิร์ลกรุ๊ปนั้นยากที่สุดอย่างหนึ่งเลยก็คือ การที่ในตลาดเพลงมีเบอร์หนึ่งทางด้านนี้อยู่แล้ว ซึ่งทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเบอร์หนึ่งทางด้านนี้เขาเป็นใคร หรือมาจากประเทศอะไร ด้วยเหตุผลนี้ทางค่ายจึงมองว่าในเมื่อเบอร์หนึ่งเขามีมาตรฐานที่สูงมากๆ ดังนั้นหากเราจะลงมาเล่นที่ตลาดนี้ การที่จะทำให้คนหันมาสนใจได้ คงมีทางเลือกอยู่ไม่มาก ซึ่งสิ่งที่ทางค่ายเลือกที่จะทำก็คือ การพยายามที่จะเอื้อมมือไปแตะมาตรฐานเดียวกับเบอร์หนึ่งให้ได้ นี่จึงเป็นเหตุให้เราได้เห็นงานโปรดักชันที่ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ จากเพลงเดบิวต์ของ 4EVE อย่างเพลงอู้ลาล่าเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าคนไทยเองก็สร้างสรรค์ผลงานแบบนี้ขึ้นมาได้เช่นกัน
เหตุผลที่ต้องทำไปแตะบาร์นั้นเพราะว่าเฮ้ยคนไทยมันทำแบบนี้ได้นะ แต่ว่ามันอาจจะทำได้ไม่บ่อยเพราะมันใช้สตังค์เยอะมาก
โดยเทคนิคที่ทางทีมถ่ายทำเลือกที่จะใช้ก็คือ Virtual Production หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เทคนิคการถ่ายทำโดยมีจอ LED ขนาดยักษ์ฉายเป็นฉากให้อยู่ข้างหลัง ซึ่งเป็นเทคนิคที่เริ่มเป็นที่นิยมใช้ในอุตสาหกรรมเพลงและอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในต่างประเทศ ส่วนในบ้านเรานั้น MV เพลงอู้ลาล่าถือว่าเป็น MV เพลงแรกในประเทศไทยที่ได้ลองชิมลางในการใช้เทคโนโลยีนี้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ MV นี้ออกมาดูเวอร์วังอลังการ และเป็นตัวช่วยเสริมแรงให้คนได้รู้จัก 4EVE เป็นอย่างดี ซึ่งผลตอบรับจากผู้ฟังและแฟนๆ ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้อย่างดีว่าการจุดกระแสในครั้งนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นครับ เมื่อสามารถปล่อยเพลงที่จุดกระแสให้ตัวเองได้แล้ว 4EVE ก็เดินหน้าสร้างฐานแฟนคลับให้กับตัวเองอย่างต่อเนื่อง ผ่านผลงานต่างๆ ระหว่างที่ยังไม่มีการปล่อยเพลงใหม่ออกมา โดยเน้นไปที่การสร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น cover เพลงต่างๆ อย่างเพลงนี้
แต่รู้ไว้อย่างได้ไหม ว่าฉันนั้นรักเธอ
เพลงนี้
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม
แล้วก็เพลงนี้
แต่คนเดียวไม่ไหวฉันนั้นกำลังจะตายแต่คนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง
และสุดท้ายที่เราขอยกให้เป็นที่สุดของเพลง cover ของ 4EVE นั่นก็คือเพลงนี้ครับ
ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ชอบใช่ไหมขออภัยถ้าไม่ดี
และนอกจากคอนเทนต์เพลง cover แล้ว 4EVE ยังมีคอนเทนต์อื่นๆ อีกมากมาย อาทิเช่น 4EVE Challenge หรือ 4EVE Vlog ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าคอนเทนต์เหล่านี้สามารถตกคนเข้าด้อมมาเป็น 4i ได้ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว เนื่องจากคอนเทนต์เหล่านี้ทำให้น้องๆ ได้โชว์ความเป็นธรรมชาติ และความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่
บรรณาธิการ ปัญญาที่เรา ต้มยำปลากระป๋องส้มตำปลากระแป๋ง
ถัดมาครับ หลังจากเว้นระยะไปได้ช่วงหนึ่ง 4EVE ก็มีข่าวดีมาให้แฟนๆ ได้รอชมกัน นั่นก็คือการปล่อยอัลบั้มแรกของวงที่มีชื่อว่า Tale of 4EVE The First Album หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อ The First Album นั่นแหละครับ โดย The First Album นี้ได้ปล่อย Official Visualizer ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันในวันที่ 28 มีนาคม ปี 2021 และได้เปิดให้แฟนๆ ได้จับจองเป็นเจ้าของ Box Set Album ในวันที่ 31 มีนาคม ปี 2021 ซึ่งทางเราก็ต้องขอบอกเลยว่ามีแค่เงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ครับ แต่ต้องมือไวด้วย เพราะยอดพรีออเดอร์แต่ละครั้งนั้นเต็มเร็วมากๆ โดยใน The First Album นี้ประกอบไปด้วยเพลงทั้งหมด 9 เพลงด้วยกัน ซึ่งได้มีการรวมเอา 2 เพลงก่อนหน้านี้เข้ามาไว้ในอัลบั้มด้วย นั่นก็คือเพลงเดบิวต์อย่างเพลงอู้ลาลา
อย่าทำเป็นแค่เลยลองคิดให้กันเลยอู้ลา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 
และเพลงไตเติ้ลรายการ 4EVE Girl Group Star ที่ถูกนำมาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นที่ขับร้องโดย member ของ 4EVE อย่างเพลง Lookin' Lookin'
I'm your superstar.
Hey, look it, look it.
และนอกจาก 2 เพลงนี้แล้วใน The First Album ยังเสริมทับไปด้วยเพลงใหม่ที่มีสไตล์เพลงที่หลากหลายอีก 7 เพลงด้วยกัน ประกอบไปด้วยเพลงไตเติ้ลของอัลบั้มอย่างเพลง Like a Bling
Your love is like a bling, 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 bling. So wing, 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 wing.
เพลงบีทหนักๆท่าเต้นจึงๆ อย่างเพลง Forever
Gotta get it, gotta get it, gotta get it. Come on, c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 ome get it, yeah. Get out my way, yeah, bitch, don't kill my vibe.
เพลงสนุกสนานที่ใครๆได้เห็นน้องเต้นใน Dance Performance ต่างก็รู้สึกเหนื่อยแทนอย่างเพลง Bomb
Look at you, girl, you're such a bomb.
เพลงรักสุดหวานที่ 4EVE ได้เปลี่ยนลุคมาเป็นสาวหวานมากยิ่งขึ้น อย่างเพลง No One
No one, no one, but you, no one, no one, no.
เพลง Candy Pop หวานซ่อนเปรี้ยวที่สร้างสถิติไว้อย่างมากมายให้กับ 4EVE อย่างเพลงวัดปะละ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
เพลงสุดคูลที่มีความหลากหลายอยู่ในเพลงเดียวอย่างเพลง Casual
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ไม่มั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร
และเพลงสุดท้ายที่เป็นเพลง bonus track ซึ่งเปรียบเสมือนสื่อกลางแทนความรักและคำขอบคุณที่ 4EVE ต้องการมอบให้แฟนคลับอย่างเพลงวันแรกของวันที่เหลือ
วันนี้เป็นวันแรกของวันที่เหลือ ที่จะใช้ทั้งชีวิตอยู่เพื่อรักเธอ
โดยเราจะเห็นได้ว่าใน The First Album นี้มีแนวเพลงที่หลากหลายมากๆ ซึ่งการที่มีแนวเพลงที่หลากหลายแบบนี้ก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเช่นกัน โดยข้อดีก็คือเป็นการเสิร์ฟผลงานเพลงให้กับผู้ฟังได้หลากหลายกลุ่ม หลากหลายรสนิยม มีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องมีสักเพลงไปโดนใจกับสไตล์ที่คนฟังชอบ ส่วนทางด้านข้อเสียคงเป็นการที่ทำให้ผู้ฟังบางส่วนรู้สึกว่าคอนเซปต์วงอาจจะไม่ชัดเจนว่าตกลงแล้วน้องๆจะเป็นสาวมั่นหรือสาวหวานกันแน่ หรือบางคนรู้สึกว่า 4EVE ทำเพลงน่ารักน่ารักอย่างเพลงวัดประหลาดแล้วแม้ก็อยากจะให้ทำแนวนี้ออกมามากๆ แต่โดยส่วนตัวของทางเราแล้ว เรามองว่าจริงๆแล้ว 4EVE มีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมากๆอยู่แล้ว นั่นก็คือการเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่มีความกล้าและความมั่นใจ ซึ่งความเป็นสาวมั่นที่เราพูดถึงนี้ไม่ได้หมายถึงแนวเพลง แต่หมายถึง attitude หรือทัศนคติในการสร้างสรรค์ผลงานเสียมากกว่า โดยจะเห็นได้ว่าไม่ว่าน้องๆจะทำเพลงแบบไหนออกมา เราก็จะได้เห็นความเป็นธรรมชาติ และความเป็นตัวตนของน้องๆสูงมากๆ และไม่ว่าแนวทางของผลงานชิ้นนั้นๆจะเป็นอย่างไร 4EVE ก็มั่นใจที่จะทำผลงานชิ้นต่างๆออกมาเสมอ
เธอมั่นใจจากนี้ยังไงก็อย่าไปแค่ Look at you girl, you're such a bomb.
และจากความตั้งใจนี้ก็ส่งผลให้ The First Album มีผลตอบรับที่ค่อนข้างน่าประทับใจ แต่ละเพลงต่างก็ตกคนเข้าด้อมได้จำนวนมาก และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ เพลงวัดปะละที่ประสบความสำเร็จมากๆ การันตีโดยยอดวิว Summer Video เพลงวัดปะลาบน YouTube ที่มียอดวิวในปัจจุบันมากกว่า 94 ล้านวิว ยอดเข้าชมใน TikTok จาก #วัดปะลา Challenge มากกว่า 24 ล้านครั้ง และจากยอดเข้าชม #วัดปะลาอีกมากกว่า 118 ล้านครั้ง นอกจากนี้ เพลงวัดปะละก็ยังถูกนำไป cover อีกมากมายหลายเวอร์ชัน รวมถึงถูกนักร้องนักแสดงหลากหลายคนนำเพลงวัดปะละไปขับร้องบนเวที และรายการต่างๆ อีกมากมาย
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าจะไร but I love you more Can't wait too late จะให้มากกว่านั้นอยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน
วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ให้เธอได้ลองคิด
เปิดใจออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ใคร
เรียกได้ว่า ความนิยมของเพลงวัดปะลานั้นเกินคาดไปมากๆ และจากข้อมูลล่าสุดที่ทางเราหาได้ พบว่าเพลงวัดปะลานั้น นอกจากจะเคยอยู่บนอันดับหนึ่งของชาร์ต Spotify แล้ว เพลงวัดปะลายังโลดแล่นอยู่บนชาร์ตของ Spotify มามากกว่า 1 ปี นับตั้งแต่ช่วงต้นปี 2021 จนถึงช่วงกลางปี 2022 เลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเพลงวัดปะละ Original Version จะเป็น unit ที่ถูกขับร้องโดย member เพียง 3 คน แต่เชื่อเถอะครับว่าความสำเร็จเหล่านี้คือความสำเร็จร่วมกันของพวกเธอทั้ง 7 คน เพราะพวกเธอนั้นทำงานด้วยกันมาอย่างหนัก คอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน support ซึ่งกันและกัน และคอยผลักดันซึ่งกันและกันมาเสมอ
รู้สึกว่าน้องทำงานมาเยอะแล้วก็รับผิดชอบตัวเองได้ดีทำได้ดีเสมออะค่ะ มักจะแบบเป็นเด็กที่ไม่ต้องห่วงอะ
เป็น เพื่อนและเป็นพี่ที่ดี เป็นที่ปรึกษาอะไรให้กับคนในวงได้อะไรอย่างงี้
น้องเป็นคนเก่งมากทุกคนแล้วก็แบบ ก็อยากให้ทุกคน support นางพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนใช่ค่ะเก่งมาก
โจลินเหมือนทันตะวันแล้วแบบไปอยู่ที่ไหนก็สดใสอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงความรู้สึกของคนอื่นอยู่เสมอโตเป็นคนที่เก่งค่ะ
เพราะฝ้ายอ่ะเป็นคนที่เหมือนแบบเหมือนเป็น the แบกของเรามาตลอดประทับใจ ที่แบบคอยอยู่ข้างๆเรา แล้วก็คอยช่วยเหลือเราตลอด
พี่ออมเป็นคนที่แบบว่าให้กำลังใจคนเก่งค่ะ มีพลังบวกให้กับทุกคนนะคะ
ตั้งแต่ในรายการที่แบบเขาต้องบินไปบินมาอะไรเงี้ย ใช่ แล้วแบบเวลาซ้อมก็น้อยกว่าคนอื่นด้วยพี่ฮาน่าเป็นคนที่เก่งมากเลยค่ะทุกคน
ต่อมาครับ หลังจาก 4EVE ประสบความสำเร็จกับ The First Album ในช่วงต้นปี 2021 พอถึงช่วงปลายปี 2021 4EVE ก็ได้ปล่อย Special Album ที่มีชื่อว่า Trick or Treat ออกมาในวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2021 และได้เปิดให้ Pre-order Box Set ในวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2021 โดย Special Album นี้ประกอบไปด้วยเพลงทั้งหมด 4 เพลงด้วยกัน โดยมีเพลงไตเติ้ล2เพลงด้วยกัน ได้แก่เพลง Booty Bomb
Get my booty bum bum, I'ma shake it bum bum. When I bring it back back, gonna get it yum yum.
และเพลง Booty Bomb นี้ก็เป็นอีกเพลงที่เป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก จากการที่เพลงมีเนื้อหาและแนวเพลงที่ทำให้ภาพลักษณ์ของ 4EVE ดูโตขึ้นจากอัลบั้มก่อนหน้านี้มากๆ อีกทั้งยังมีท่าเต้นสุดแซ่บที่ทำให้ร้อนระอุไปทั้งโซเชียล และหากใครฟังเพลงนี้แล้ว รู้สึกว่ามีกลิ่นไอของเพลงมิลลิ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะเพลงนี้ได้น้องมิลลิมาร่วมแต่งเนื้อแรปให้ด้วยนั่นเอง เพลงไตเติ้ลเพลงถัดมาครับ นั่นคือเพลง Trick or Treat ซึ่งเป็นเพลงที่เน้นโชว์ความน่ารักสดใสในลุคสาวน้อยขี้เล่น
แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 
เพลงถัดมาครับ เป็นเพลงที่มีเนื้อหาในเชิงให้กำลังใจ และฮิวใจให้กับคนฟังเป็นอย่างดี แถมยังเป็นเพลงที่ดูอินเตอร์มากๆ และเป็นเพลงที่ทางเราชอบมากๆเป็นการส่วนตัวอีกด้วย นั่นก็คือเพลง Nobody's Perfect
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย
และเพลงสุดท้ายของอัลบั้มซึ่งเป็นเพลงอกหักเพลงแรกของ 4EVE ได้แก่เพลงภาพหลอน
ภาพความเจ็บช้ำอยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม
ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่รีเมคมาจากเพลงภาพหลอนของวงฮูดินี่
ภาพความเจ็บช้ำอยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม
และความร้อนแรงของ Special Album Trick or Treat นี้ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยเช่นเดียวกัน โดยในวันที่ 18 ตุลาคมปี 2021 Special Album Trick or Treat ได้ขึ้นอันดับ 1 Top Album บน Apple Music ตอกย้ำความปังของ 4EVE มากขึ้นไปอีก เอาละครับ ในส่วนของเพลงเราขอพูดถึงแค่ 2 อัลบั้มนี้เท่านั้น เนื่องจากอัลบั้มใหม่นี้ที่น้องๆกำลังทยอยปล่อยออกมา ยังออกมาไม่เต็มอัลบั้ม และเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยาวจนเกินไป เราจะขอไปต่อกันที่หัวข้อ รางวัลที่ 4EVE คว้ามาได้กันเลยดีกว่าครับ โดยในคลิปนี้เราจะขอพูดถึงเฉพาะรางวัลของเพลง หรือรางวัลของวงกันก่อนนะครับ ส่วนรางวัลรายบุคคลนั้น เราขออนุญาตเก็บไว้พูดถึงในคลิปที่เราจะเจาะเรื่องราวของน้องๆเป็นรายบุคคลกันแล้วกันนะครับ และสำหรับรางวัลที่ 4EVE เคยได้รับ มีดังนี้ครับ รางวัล Rookie of the Week จากรายการ T-POP Stage รางวัล Music of the Week กับเพลงวัดปะละจากรายการ T-POP Stage รางวัล Shining Star of the Year จากงาน Cash Award 2021 รางวัล TOTY Music Award 2021 สาขาศิลปินกลุ่มหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี รางวัล TOTY Music Award 2021 สาขาเพลงยอดนิยมแห่งปี กับเพลงวัดปะละ รางวัล JOOX Thailand Music Award 2022 สาขาศิลปินหน้าใหม่แห่งปี รางวัล Maya Entertain Award 2022 สาขาศิลปินหญิงแห่งปี และนี่คือรางวัลทั้งหมดที่ 4EVE สามารถคว้ามาได้ หลังจากเดบิวต์มาเพียงไม่ถึง 2 ปีเท่านั้น นับได้ว่า 4EVE ประสบความสำเร็จมากๆ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ เหตุการณ์สำคัญที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ การที่ 4EVE เป็นศิลปินกลุ่มแรกจากไทยที่ได้ขึ้นบิลบอร์ดของ Spotify กลางไทม์สแควร์ในนิวยอร์ก
ดีใจกันมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นกันมากๆ แบบมีสมาชิกในวงมีญาติอยู่ที่นู่นก็บอกญาติให้แบบเอ้ยอย่าลืมไปถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย เพราะว่า มันก็ตื่นเต้นนะพี่แบบชาวต่างชาติได้เห็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้มันก็แบบสุดๆแล้วค่ะ
ครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ 4EVE หลังจากได้เดบิวต์ที่เราได้รวบรวมมาให้ทุกคนได้ชมกัน และหากชื่นชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เช่นเคยครับ สวัสดีครับ
Tired of thinking about ya. I'm tired of dreaming about ya. Don't want all my time just to be about ya.